สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่าค่ะ มื้อนี้จะพามาฟังแนวทางความฝันเนาะค่ะ เป็นแนวทางความฝันเนาะค่ะคุณผู้ชม มีเข้ามีหลุดนะคะ มื้อนี้มาฟังนำกัน ครูบาจะฝันว่าจังใดเนาะค่ะ จะฝันดีบ่เนาะค่ะ เพื่อได้โชคได้มานำกัน งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ค่ะ มาฮอดมาถึงแล้วนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังนำแม่หมูค่ะ
นมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 20 มิถุนายน 2568 ท่านผู้ชมนะครับ พาเดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับ งวดที่ผ่านมา 50 นะครับ 5005 บ่เข้าท่านผู้ชมนะครับ พระครูบาฝันว่าบ่าวเฒ่าขนเนื้อมาเต็มท้ายรถนะครับ ครูบาเพิ่นก็มั่นใจว่าทะเบียนรถบ่าวเฒ่านะพี่น้อง 50 มันเป็น 06 นะครับ เอานะครับ เป็นจังไดครับงวดนี้
ฝันนะ ฝันคือเก่ามัน
ฝันแล้วบ่ครับผม
มันจะแม่นบ่แม่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
นะครับ แนวทางความฝันนะครับเนาะ
ฝันวันพระ
ฝันคืนวันพระ
หรือวันโกนนี่ล่ะ วันโกนมั้ง วันพระหรือวันโกน
ครับ คืนวันพระ
แม่น มันขับต่อกัน
ครับผม ฝันจังไดครับ เสียงดังเนี่ยนะครับ
ฝันนั่นแม่ออก
ครับ
ขี่รถไอ้ตู้มา
ครับ
หกคน
หกคน แม่ออกหกคน
มาถามทาง
ครับ
ถามทางว่าสิไป มีเกจิดังบ่แถวนี้ มาถามทางว่า พาไปแหน่ ได้ยินว่าเพิ่นชื่อเสียงโด่งดัง สิไปกราบนมัสการเพิ่น กราบเพิ่น มีอยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ
ครับ
บ่ออกชื่อเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นอยู่ตีนภูนี่แหละ เพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เป็นพระเกจิเขตนี่
ครับ
ก็เลยว่า ก็เลยพาเพิ่นไป
พาแม่ออกไป
คนไทยเด้
ครับ
อันกราบนมัสการอันพระอาจารย์พาพวกดิฉันไปแหน่ว่าซั่น
ครับผม
ไปได้อยู่แล้วสิพาไปว่าซั่น ก็เลยพาเพิ่นไป โอ้ย คือคนมีเงินนี่ล่ะ
ครับ
คือเป็นคนมีกินนี่แหละ
ครับ
นี่พาเพิ่นไป เพิ่นก็เลยไปพาไปกราบเพิ่น
ครับ
กราบแล้วผมไปขอเลขเพิ่น
โอ้
ครูบา โอ้ย พามา นึกว่าสิมากราบเพิ่นซื่อ ประมาจังซี่เนาะ ครูบาว่า
โอ้
เพราะว่าเพิ่นบ่มักทางนี้นะ
ครับ
ขายหน้าขายตา แต่เพิ่นสิบ่ฮ้ายบ่เนาะ
ครับผม
ให้พระพามา พอมาขอตัวดีเพิ่น
เพิ่นเลยขอโชคว่านะ ขอโชค เพิ่นขอโชค เพิ่นขอโชค เพิ่นได้ขอโชค
เออ เพิ่นได้ขอโชคกันล่ะ
เออ เพิ่นขอโชค
ครูบาก็เลยอาย อายครูบาอาจารย์ ว่าพาไปแทนที่สิไป นึกว่าสิไปถวายหั้นถวายนี่
เพิ่นไปขอโชค
เออ ไปดันไปเว้าอันนี้ โอ้ย เพิ่นก็เลยฮ้าย
ครับ
ฮ้ายว่า โอ้ย บ่จักดอก เรื่องเลขเรื่องเบอร์ เฮาบ่จักดอก ฮู้จักแต่เลขล่าง เลขบนบ่ฮู้ เพราะว่า
ครับ ในฝันนะ เพิ่นว่าอยู่ติครับ
แม่น โอ้ย บ่จักดอกเรื่องเลขเรื่องเบอร์นี่
ครับ
ว่าซั่น อันบ่จักดอก ว่าซั่น เพิ่นว่าบ่จักดอกเลขบนนั่น ว่าซั่น
ครับ บ่จักได้ ครับ
เพิ่นว่า ตามเพิ่นว่า ศูนย์ส่งศูนย์
ครับ
เออ บ่จักดอกว่าซั่น ฮู้จักแต่เลขล่าง เลขบนบ่ฮู้ดอก
ครับ
อันเลขล่างอะ 30 แล้ววะ
อืมเออ
เออ
โอ้
เราเอาจังซี่แหละ
เพิ่นบอกอยู่ติครับ
แม่น
เออ
อุ้ย ส่งศูนย์ฮ้ายแท้
ครับ
เรื่องเลขเรื่องเบอร์เฮาบ่ฮู้ดอก ยัง โอ้ เราเว้าหลาย เฮาจื่อคำเว้าเราบ่ได้
ครับ
เว้าหลาย เราสูนนั่นล่ะ
ครับ
รู้จักเรื่องเลขเรื่องเบอร์เรื่องอันนั้นน่ะ เฮาบ่ได้หัวซาในเรื่องนี้ เฮาบ่ได้บวชมาเพื่อสิ่งนี้ เฮาบ่จักดอกเลขบนนั่น ว่าซั่น เราว่า
ครับ
เออ แล้วค่อยออกไปมุมนี้ เฮารู้จักแต่เลขล่าง
ครับ
30 แล้วว่ะ
โอ้
เอาเว้าตามเพิ่นเด้
เว้าตามความฝัน
เออ
ครับ อันนี้เว้าตามฝันเด้อพี่น้องเด้อ ครูบาเว้าตามฝัน
ตกใจเบิดห่า
เออ
นึกว่าอันนั้น
นึกว่าเพิ่นจะบ่บอก เพิ่นบอกอยู่ติครับ
ในความรู้สึกครูบาน่ะ ย่านเพิ่นมองเฮา
อ๋อ
พาว่าแม่ออกมาไปกวนเพิ่น ไปขอ ไปพามาหยัง พาเขามา
ขอโชค เออ แม่ออกได้ว่าเขาอยากไปแล้วเพิ่นขอโชค
แม่น
เอา
ในความคิดน่ะครูบาว่าอันพาเขาไปเขาจะไปกราบ เพราะว่าเพิ่นก็มีชื่อเสียงพอสมควร
อ๋อ
มันว่าไปกราบอยากไปเห็นหน้าเพิ่น ไปธรรมดา แต่ผัดในความฝันผัดแม่ออกทำอันหกคนผัดไปขอเพิ่นจังซี่
ขอโชคนำปู่พี่น้องในความฝัน
ไปกราบนมัสการผัดพากันมาหยังหยัง เขาก็คุยกัน เฮาคุยหลายแต่ครูบาจื่อบ่ได้
จ้ะ
ได้ยินเลย เพิ่นก็เลยฮ้องขึ้นเลย
เพิ่นก็เลยฮ้าย เฮาบ่ฮู้ดอก เฮาบ่ได้บวชมาเพื่อสิ่งนี้ หยัง เฮาบ่ฮู้ดอก อันเฮาบ่ฮู้ดอกเลขบนมันสิออกตัวใด เฮาฮู้จักแต่เลขล่างว่าซั่น
เออ เอาเพิ่นว่าฮู้จักเลขล่าง โอ้
เอาฝันเลย
เออ
เออ แล้วก็เลยเว้าเลยว่า เฮาฮู้จักแต่เลขล่าง 30 แล้วว่า
30
แม่น
โอ้ ฝันได้ตัวเดียวเนี่ยบ่ครับผม
แม่น แม่น
โอ้ ฝันแบบปู่เพิ่นเลยฮ้องบอกเลย
แม่น ที่แรกก็ส่งศูนย์นั่นล่ะ
ครับผม ในความฝัน
แม่น ในฝัน
ครับ
โอ้ย ละอายว่าซั่น
ครูบาวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับ 1 กรกฎาคม
แม่น
2568 นะครับผม ได้ตาราง 30 ตัวเดียว
แม่น เพิ่นก็เว้าตามเพิ่นเว้านั่นแหละ
ครับ
จักแม่นบ่แม่น มันสิมาดูแต่ศูนย์
ฝันส่ำนี้บ่ครับ
แม่นเด้อ ส่ำนี้
ล่าง 30
เฮาก็เอา เฮาก็ลงตามเพิ่นว่านี่แหละ
ล่าง 30 พอดีพี่น้อง หาลอตเตอรี่ไว้
เพิ่นเว้าจังซั่นเด้ แม่นบ่
ครับ
หรือเป็น 03 ก็ว่า
03 อันนี้ความฝันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครูบาเพิ่นฝันนะครับ
ตัวเดียว
ฝันว่าโยมแม่ออกท่านผู้ชมนะครับผม มาหกคน
มาหก
มารถตู้
หกคน
ครับ มาให้ครูบาพาไปหาครูบาอาจารย์
แม่น พาไปหาอันผู้ใดอันเกจิ ชื่อนั่นชื่อนี่ ฮู้จัก แต่บ่ฮู้จักวัดเพิ่น
ครับ
ก็เลยพาเพิ่นขึ้นไป
เพิ่นไป
วัดเพิ่นอยู่ภู
เพิ่นไปแล้วเพิ่นไปขอโชคนำเพิ่น
แม่น
เพิ่นก็เลยให้เอา
คนหน้าตามีอันจะกิน ไปจะไปขอของดี นึกว่าสิไปกราบไปเสวนาธรรมหยังไปซั่นนะ
จ้ะ
ไปแล้ว กราบปั๊บแล้วแม่นขอโลด เพิ่นก็ขึ้นบักใหญ่เลยแหละ
เพิ่นก็เลย
เฮ้ย ว่าซั่นเด้อ เฮ้ย เฮาบ่ฮู้ดอก อันเลขๆ เบอร์ๆ นี่ เพิ่นว่า เฮาบ่ได้บวชมาเพื่อสิ่งนี้ แล้วเพิ่นก็เว้าไป ฮ้ายไปแล้วว่า เฮาบ่ฮู้เลย เลขบนมันสิออกตัวใด ว่าซั่น
ครับ
เฮาฮู้แต่เลขล่าง ว่าซั่น
ครับ
โอ้ย เออ จื่อได้คักเด้
ครับ
เอ้ย เพิ่นก็ว่าเฮาฮู้จักแต่เลขล่าง 30 แล้วว่า
เอา ท่านผู้ชม อันนี้ความฝันของครูบาวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้ในความฝันนะครับ นี่นะครับ 1 กรกฎาคม 2568 ท่านผู้ชมนะครับ <laughs> เพิ่นทั้งศูนย์ ว่าบ่ฮู้เด้อ บ่ฮู้ดอก บนออกตัวใด
แม่น
แต่ว่าล่าง 30 เด้อติ
เปิดหัวมานี่ โอ้ ครูบาย้านย้าน เพราะเพิ่นก็คนทรงนี้อยู่แล้ว
30 เลย
แม่น
เอาท่านผู้ชมนะครับ หามักหาชอบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวทางความฝันพี่น้อง หาถูกใจตรงใจ เฮาจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่านะครับ เบิ่งซื่อๆ นี่แหละนะครับ งวดเข้าก็มีท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็หลุดอยู่นะครับ โอ้ ถ้าได้เข้าเข้าต่อ ถ้าได้หลุดก็หลุดอยู่พี่น้อง
ธรรมดาละ
เออ งวดที่แล้วก็ 50 เน้นคักนะ ผันมา 06 50 05 ผันมา 06 นะ ครูบาก็ฝันคักงวดที่แล้ว งวดนี้ก็ฝันคักอยู่พี่น้องนะครับ ได้พาโยมนะครับ ได้ออกในความฝัน ไปกราบไหว้ปู่นะครับ
แม่น
เพิ่นผันไปขอโชคนำปู่
แม่น
ปู่ผันว่าบ่ฮู้ดอก ปู่ก็ศูนย์ หันมาขอโชค ขอเลขนี่หันปู่ว่าศูนย์
แม่น พรรษาเพิ่นก็หลาย
เออ 60 กว่า แต่ว่าผันว่าบ่ฮู้ดอก ว่าหั่นปู่ว่า บนบ่ฮู้ แต่ว่าล่างนี่ออก 30 เลขล่าง 30
เฮาบ่ฮู้ดอก เลขบนมันสิออกตัวใดน่ะ เฮาฮู้แต่ล่าง 30 แล้วว่ะ
เอา
เอ้า ก็ยังมีแต้มมาอยู่เนาะ
<laughs>
เออ แปลกเลย
เพิ่นอาจจะให้โชคนะพี่น้องนะ ความฝัน
ความฝัน แม่นบ่แม่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ มักบ่ครับตัวนี้ครูบา
ไม่ มันก็สิบ่มักอยู่บ่เนาะ
ล่าง
ค่ะ
คักอยู่เด้
ตัวเดียวท่านผู้ชมนะครับ 30
เพิ่นว่าล่างแต่ว่าเฮาก็เว้าตามฝันเนาะ
ครับ
ล่างคือล่าง เพิ่น
เพิ่นว่าล่างเลย
เว้าตามเพิ่นว่าเนาะ ไปดัดแปลงบ่ได้
ฝันคืนวันพระบ่ครับ หรือก่อนวันพระ คืนวันพระ
มันคาบต่อวันโกน
โอ้ คันโกนก็จะเป็นวันพระ กับวันพระท่านผู้ชม
แต่เวลานี่มันก็สิเคลือบเข้าวันพระ
เข้าวันพระนะครับท่านผู้ชม เอาเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
ฝนก็ยังทันได้หยุดตกเด้อพี่น้องเด้อ ยังตก ตกลิ่นๆ อยู่ แต่ว่าตกบ่แฮงนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม จนว่าตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ แต่ว่าทางนี้ฝนตกดีนะครับเนาะ เมื่อคืนตกแฮงบ่ครับทางนี้
ตกสามคืนซ้อน
สามคืนเลย
ตกประมาณตี 5 ทุ่ม ตี 5 ทุ่ม ตี 1 จนสอดแจ้งครับ
ครับ
หกมื้อล่ะ
ตกหกมื้อ
หกมื้อ
ทางนี้ตกดีพี่น้องนะครับ มาทางนี้ตกดี ตกทุกวัน
แดดบ่มี
น้ำนี่แพร่พามพี่น้อง น้ำเต็มคันไฮ่คันนาจนล้น จนเขาเจ้าได้สูบออก แต่ว่าทางบ้านบ่าวเฒ่านี่ ตกอยู่ ตกบ่เป็นน้ำเป็นตอนครับครูบา <laughs> ก็จะว่าตกบ่ได้น้ำ มันตกซุมื้อ แต่ว่าตกบ่แฮง เอา นะครับ ก็พาเดินทางมาหาครูบาวัดป่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นะครับ เป็นแนวทางความฝันท่านผู้ชม ถ้ามักถ้าชอบก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ ล่าง 30 แม่นบ่ครับ
แม่น
บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนพี่น้อง นะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับผม กราบขอบคุณขอบคุณครูบาวัดป่าท่านผู้ชมนะครับผม ก็จะได้บ่าวเฒ่าย่างไปเบิ่งในศาลาเลยพี่น้องนะครับ น้ำ เพราะว่าก็จะได้มาถวายน้ำ แต่ว่าน้ำก็ยังมีอยู่นะครับ จั่งจะมาถวายนะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สาธุครับผม
เออ สาธุ สาธุ
ครับ
สาธุค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ